ในเรื่องฝั่ง long คนที่ open long มา สวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
นักลงทุนไม่แน่ใจในเรื่องราวของตลาดขึ้นเลยนะคะคุณจุ้ยค่ะ
ครับผม
หนึ่งไม่แน่ใจสองไม่แน่ใจส่วนใหญ่กดสองมานะคะ
ครับผม
ไม่แน่ใจ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเหมือนกันครับ
แล้วมันไม่มีเทคนิคไม่มีกราฟอะไรที่จับเส้นจับสายได้ว่า แบบนี้นะทรงนี้มันเป็นทรงไม่แน่ใจกับทรงแน่ใจค่ะ
ผมบอกตามตรงเลยมันบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่ใจนะฮะทุกอย่างล้วนอยู่กับความไม่แน่ใจทั้งสิ้นเย็นนี้ฝนจะตกหรือไม่ตกก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็ไม่แน่ใจ นะครับ ชุดนี้จะขึ้นไป มากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่รู้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่สิ่งที่เราสังเกตเห็นพฤติกรรม นะครับอันดับแรกตาม step ครับมีลักษณะของการยก low เกิดขึ้น อันเนี้ยก็คือ ส่งสัญญาณเชิงบวก นี่ดูจากพฤติกรรมราคา เลยนะครับ 2 ดูจากData ต่างๆนะที่เข้ามา Impact ตลาด นะครับก็ต้องบอกว่าคำว่า Data ต่างๆที่เข้ามา Impact ตลาดรอบนี้นะก็หนีไม่พ้นเรื่องภาษีของคุณทรัมป์ แต่ประเด็นก็คือตลาดมันไม่ลง นะครับนั่นก็ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราล้วน ยืนอยู่บนความไม่แน่นอนนะฮะแต่ว่าเราเนี่ย มันก็ต้องตัดสินใจ
ลอง
ตัดสินใจบนความไม่แน่นอนแหละซึ่งพอเราสังเกตเห็นพฤติกรรมเราก็ เปิดลอง อัปเดต stop loss ปัจจุบันนะฮะ699 จุดประเด็นคือว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้ปิดบวกซึ่งมันมีความเป็นไปได้สูง ที่จะปิดบวก นะครับ
ยก
ใช่มันจะทำให้จุด stop loss ใน time frame daily นะครับยกขึ้นมาอยู่ที่716
ดี
จุดครับผม
ดีเนาะค่ะ716 จุดนะคะ
ครับผม
ลงทุนได้แล้วเนาะ
ส่วน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็ยกเหมือนกันนะครับ ใครใช้ time frame 1 ชั่วโมง จุด stop ก็ยกมาเป็นระยะระยะ นะครับล่าสุดนะปัจจุบันนะครับstop loss ยกมาอยู่ที่721 จุดครับ
แล้วเทรดยังไงต่อคนไม่มีหน้าเอ้ยไม่มีของ
ไม่มีของ ก็ต้องทำใจนะฮะ ว่า ต้องลอง และ stop เนี่ย721
รอทันนะรอย่อ
อย่างน้อย อย่างน้อยก็ไม่ใช่จุด stop เดิมๆ ถามว่ารอย่อได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ประเด็นคือมันจะย่อมาหรือเปล่า
ค่ะ
และไอ้จังหวะที่เขาย่อมา เขาก็ย่อนะ แต่ประเด็นคือเรากล้าหรือเปล่า เขาย่อมาแล้วนะรอบหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ครับผม
อันนี้คือ time frame 1 ชั่วโมงเนาะ
ใช่ครับ
ได้ได้ค่ะคุณจุ้ย ผ่านไปต่อไป อะไรต่อ ทองคำใช่ไหมฮะคุณจุ้ยทองคำ
ทองคำโหแต่ทองคำเนี่ยดูแล้วเหมือนจะโดนนะขา short เนี่ย
อืม
โอ้โห ราคา ขึ้นมา เมื่อเช้านี้นะครับ เมื่อวันศุกร์เนี่ยปิดที่ 3354 ซึ่ง stop ของเราเนี่ย 3357 ยังไม่โดน แต่ระหว่างวันเนี่ยนะฮะไปทำ high 3374 ล่าสุด 3367 ก็ขอดูสิ้นวันนะสำหรับขา short stop loss 3357 ครับผม
ค่ะบิตคอยค่ะ
Bitcoin ก็ ใน Time Frame Daily ก็ยังคงอยู่ฝั่ง long Bitcoin นี่ ล่าสุด 122,845 ขา long stop loss 108,455 เนื่องจากว่ามันพุ่งขึ้นไป ค่อนข้างแรงและเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นจะมี trailing stop ด้วยคือ 115139
ค่ะ
ซึ่ง Bitcoin รอบล่าสุดเนี่ยนะฮะ สัญญาณมาตั้งแต่วันที่ 3 เดือน 7 3 เดือน 7 ตรงไหน
อืม
นี่แถวๆนี้ ตรงจังหวะที่มันอยู่ขอบบนตรงนี้พอดีเลย ที่มันจะเบรกไม่เบรกนี่แหละ มาพอดีเลย นะครับ
ค่ะ อ่ะ
ครับ
คนชอบให้หุ้นขึ้นหรือหุ้นลงอ่ะชอบให้หุ้นขึ้นกดหนึ่งมา ชอบให้หุ้นลงกดสองมา อันนี้ขอคุยกับคนต้องการมีอารมณ์ร่วมกับตลาดในลักษณะ เรื่องราวของการกด ความในใจเป็นตัวเลขออกมานะฮะ <coughs> ชอบไหมชอบให้หุ้นขึ้นก็กดหนึ่งไม่ชอบให้มันตกตายไปเลยกดสอง นะถ้าชอบกดหนึ่งมา บางคนก็บอกก็เป็นตัวเลขนะพี่จะได้กดได้ง่าย บางคนก็เขียนอะไรมาก็ <coughs> ว่ากันแต่นี้พี่เอาตัวเลขเป็นความหมายของนักลงทุนนะชอบให้หุ้นขึ้นกดหนึ่ง ชอบให้มันตกตายกดสองลองดู <laughs> อ่ะอยากรู้ว่านักลงทุนที่ฟังและชมรายการพี่ม่อนอ่ะ มีเอฟเฟกต์กับคำถามได้หรือเปล่านะฮะ บางคนก็เพ้อเพ้อพูดอะไรมาก็ไม่รู้เรื่อง แต่ก็กดหนึ่งมา <laughs> อ่ะพี่ม่อนขอเสียงนักลงทุนที่ <coughs> แอบฟังนะฮะแอบฟัง ปรากฏโฉมหน้าให้ เห็นค่าตานิดหนึ่งว่ามีใครเป็นใครกันบ้าง ชอบให้หุ้นขึ้นกดหนึ่ง ไม่ชอบมันเลยกดสอง <laughs> อ่ะ ถามตรงๆตอบให้ตรงนะฮะนักลงทุนอ่ะมีคำตอบมาเรียบร้อย ห <laughs> ลายๆท่านอ่ะก็ใครที่ไม่เคยเล่นกับพี่ก็ลองเล่นดู จะได้รู้ยังมีชีวิตกันอยู่หรือเปล่า <laughs> อ่ะคุณจุ้ย แล้วมีหุ้นแนะนำไหม
เชิงแนะนำนะฮะแต่จะเป็นในลักษณะของการดูจุด
นะ
stop loss
ค่ะ
นะครับ ซึ่ง ตัวที่เราดูโฟกัสอยู่ นะครับ ก็2แถวบนครับ2แถวบน
ตัวไหนอ่ะ
นะครับใครมีของอยู่ก็ จดจุด stop loss ไว้นะครับ
ค่ะค่ะ
ตัวแรก PTTGC stop 19.80 บาท ตัวที่2 SCGP stop 15.20 บาท ตัวที่3 BCPG stop 5.65 บาท PSL โอ้โห เบรกขึ้นไป 2 วันทำการรวมถึงวันนี้ด้วย เบรกด้วย volume ด้วยนะฮะ stop 5.70 บาท KCE สัปดาห์ที่แล้วเป็นจังหวะในการ throwback วันนี้วันแรกดูอาการแล้วน่าจะปิดบวกได้ stop 17.60 บาท SCC โอ้โห ไปต่อ ล่าสุด 179 วันนี้มีโอกาสปิดที่ high stop loss ยกมาอยู่ที่ 166.50 บาท สผ.ออกอาการ
ค่ะ
sideway มา โอ้โห เกือบเดือนนะครับ เห็นแววแล้วนะฮะ เห็นแวว break stop loss ของเขา 107 บาท Centel stop
ค่ะ
107 B กริม 10.20 บาท AOT โอ้ เริ่มกลับมาแล้วเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อ
โอ้โห
stop 26.75 บาท WHA นะครับ โอ้ มีตกอกตกใจวันที่ประกาศไทยโดน 36% แต่ไม่ทำ lower low นะครับ หลังจากนั้นบวกเอาบวกเอา stop ล่าสุด 2.90 บาท CPN stop 47 ยกขึ้นมานะฮะ แล้วก็ JMT stop 8.55 บาท OSP นะฮะ ซึ่งอยู่ในกลุ่ม food stop 14.40 บาท ครับผม
อืม มีกี่ตัวคะ
1 2 3 4 5 6 7 2 14ครับ
โอ้โหฝั่งรองได้ค่ะ อ่ะนั่นคุณมีสักตัวที่คุณช่วยแนะนำไหม PTTGC SCGP บางจาก Power ถ้ามีตัวไหนกดชื่อหุ้นมาด้วยนะ จะได้รู้ จะได้เป็นกำลังใจให้คนที่มี PSL KCE SCC ปตทสผ Centel B Grim LT WHA CPN JMT โอสถสภา ใครมีตัวไหนบ้างคะ <coughs> อ้าวกดแบบตัวไม่มีมา KTC อ่ะใครมีตัวไหนบ้างคะ
KTC
ไม่ต้อง
KTC
มี TC ค่ะ
ก็แก๊กอยู่ข้างล่าง
อ๋อมีใช่ไหมคะ อ๋อก็แก้เกี่ยวตรงนั้น
ก็แก๊กอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ อัปเดตจุด stop รายการสำหรับใครที่มีอยู่ stop ยกขึ้นมาอยู่ที่ 23 บาท 60 สตางค์
จ้ะ ได้เลยนะคุณธัญญาอ่ะ ได้ไอเดียไปเพราะเห็นช่องอยู่ KTC คุณจุ้ยที่คุณจุ้ยพูดมาไม่มีคนมีเลยสักตัวจ้ะ มีอะไรก็ไม่รู้ DV8 นู่นไปโน่นนะฮะไอ้ผู้ที่คุณจุ้ยแนะนำไม่มีสักตัว ประเทศไทย <coughs> อ่ะ DV8 จะเป็นเลขของเขาเหรอจ๊ะ SCGP ติดค่ะที่คุณจุ้ยให้มานี่ติดอยู่ค่ะคุณกัญญาวีบอกติดอยู่ค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ตามนั้นนะสำหรับข้อมูล โอเค สำหรับนักลงทุนที่ตามก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ตามคุณจุ้ยต่อ ส่วนทางด้าน S50 Stop Loss เนาะ ยกขึ้นมาเนาะ
ใช่ ยกครับ
7 711เท่าไหร่พี่จาก715
7 7 7 7
จาก 699 699อ่ะแล้วทำเป็น1ชั่วโมง721เนาะนักทุนเนาะ
Day นี่7 716
ค่ะค่ะเดย์716ได้เลยหุ้นฝั่งรอง14ตัวแต่มีจุด stop loss ให้นะ ได้ค่ะคุณจุ้ยขอบคุณมากเลยนะฮะ
ไม่ ไม่ได้แนะนำให้ทำอะไรนะฮะสำหรับหุ้นที่แสดงให้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้แค่ใครที่มีถืออยู่ก็บอกจุด
อืม อืม
stop loss เฉยๆตราบใดที่มันยังไม่โดน
อืม จ้ะ
stop loss ก็ถือไปเรื่อยๆครับผม
ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อยากให้ลงทุนไม่มีความมั่นใจไปเรื่อยๆนะฮะ